ทีมหนึ่งจะเป็นทีมซ่อนทีมหนึ่งจะเป็นทีมแอบ
เรามาเล่นซ่อนแอบกันที่เมืองเมืองขนมหวาน
เมืองขนมหวานนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Great and Grand ซึ่งใหญ่โตและสวยงามมาก เด็กๆเห็นกรีดการ์ดนะมากๆนะคะ ทีเนี้ยเรามาพร้อมกับเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงนะคะ ที่นี่เราสองคนก็เลยจะเล่นซ่อนแอบกัน
เด็กๆอยากเล่นซ่อนแอบ
ใช่ ก็คือจะไปทีมหนึ่งซ่อน ทีมหนึ่งหา
ในอาณาจักรเนี่ยนะ
ใช่
จะหากันเจอเหรอ
ต้องเจอแต่เขาบอกว่ากว้างมาก เรามีที่ซ่อนเยอะมากจริง ๆ นะ พี่แม่ว่าคนหาจะเหนื่อย คนซ่อนจะสนุก เดี๋ยวเราต้องดูว่าเราจะได้ซ่อนหรือได้หา
เอายัง
เป่ายิงชุบ
ไปยิงฉุบ
ผมไม่ค่อยชอบวิธีปังฉุบเพราะว่าสองคนนี้ชอบขี้โกงคุณหัวหรือคุณก้อยครับ
อุ้ย
อ่า
เอาก้อยค่ะ
เอาก้อยนะครับผมเอาตูนผมเอาตูนแล้วกันนะครับ
เล่นเป็นบ้านนะ เออ
คุณเอาก้อยแล้วถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ขอชี้
ใครได้ ฮะ
ขอชี้
ชี้อ่ามีมีหัวกับก้อยแล้วขอชี้นะครับโอเคครับ
เออ
อ่ะ
ลูกขอโยนนะ
เดี๋ยวเราโยนขึ้นไปนะ
แล้วก็มันจะตกไปไหนก็ไม่รู้
เฮ้ย
ยัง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 
บ้านพี่เป้หัวหรือก้อย ก้อย บ้านเราหัว
ก้อยแล้วบ้านเราหัวนะ
เอาแล้วนะ
เออ เอาก้อยนะ
แต่ไม่ต้องไม่ต้องมือไม่ต้องมือปิดนะปล่อยให้เหรียญตกพื้นเลย
เออ
โยนขึ้นไปเลยแล้วปล่อยให้เหรียญตกพื้น
เอางงงง
อะไรไหม
งง
เฮ้ย เอา
เอาไม่ได้เราจะปล่อยเหรียญตกพื้นเลยโยนขึ้นไปปล่อยเหรียญตกพื้น
เอา ก้อย เอาไปเอาไปอ่ะ
ใกล้ ใกล้เมื่อกี้ใกล้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย
ก้อย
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 ก้อย โอเค
เราเลือกว่าเราจะหาหรือจะแอบไงเราแอบเราแอบ
แอบ
เย้
เราจะไม่มีกำหนดเลยใช่ไหมไปที่ไหนก็ได้นับหนึ่งถึงร้อย
ไปที่ไหนก็ได้
ห้ามลงหญ้า
อ่ะโอเคห้ามลงยา
พื้นที่คือห้ามลงหญ้าห้ามออกข้างนอกอ่ะ
เออ
หนึ่งสอง
นับหนึ่งถึงเท่าไหร่คะห้าสิบนะไปแล้ว
ห้าสิบ
โอเคไปเร็วเร็ว
ไป
จะตามไปไหน
เฌอแตมพอว่าไปแอบชั้นสอง
ชั้นสองของไอติม
โซนไอติมเร็ว ไปแอบชั้นสองโซนไอติม
เฌอแตมเฌอแตม
ไปไหน
เฌอแตมไปแอบชั้นสองตรงนั้น
ชั้นสอง
เฮ้ยแต่ชั้นสองถ้าเขาหาเจออะไม่มีทางหนีเลยนะเฮ้ยไปบ้านเนี่ยขนมบ้านขนมปัง
เออก็เจอเลยนะแต่เราจะเห็นว่า อ่ะไปบ้านขนมปังก็ได้ไปเร็ว
เอาเอาไหน
ปล่อยมือฉันแล้ว
ทำไม
เฮ้ย
โอ้ยกว้างใหญ่เหลือเกิน โอ้ยลงไม่ได้เดี๋ยว ลงยังไง โอ้ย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 
เอาบ้านไหน
บ้านไหน
บ้านชมพูไหม
เออบ้านสีชมพูก็ได้อะ
เฌอแตมเฌอแตมบ้านสีชมพู
วันนี้คนเยอะด้วยไงเราก็ อาศัยคนพลุกพล่าน ช่วยพรางสายตา
มาเร็วเฮ้ยเร็ว
โอ้ยัง โอ้ย
เฮ้ย
อึ๊บโอ้
ฉันต้องคิดว่าอยู่ที่สูง
เออจั่ว
ไม่มีใครเจออยู่ที่สูงไม่มีใครเจอ
ฉันแตมกลับมาฉันแตมกลับมา
เราจะไปอยู่สูงไม่ได้เราอยู่เตี้ยๆไว้
ไปเข้าไปบ้านชมพูเข้าไปเร็ว
อยู่เตี้ยเตี้ย
เข้าบ้านนี้ก่อนนะ เข้าบ้านนี้ก่อน
เฮ้ยได้ยินแม่ไหมยัง
หลบไว้หลบไว้ตรงนี้
ไม่มีจิ้งจก
คอยส่องดูว่ามายัง
เอ็ไม่เป็นหรือไงคนละบ้านกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
ส่องดูก่อน
มันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
เจอยังเจอยัง
ใหญ่ขนาดนี้หาไม่เจอหรอก
ไม่เจอหรอก ออกไปเดินล่อไหม
ตอนนี้ประมาณบ่ายกี่โมง ตอนนี้สี่โมงครึ่งนะ พ่อคิดว่ากว่าจะเจอก็ประมาณหกโมงอ่ะ คือหิวอ่ะ
วิดีโอนี้ยาวสามชั่วโมง
มันมีหน้าต่างมันมีหน้าต่าง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเขาเห็นค่ะ
พ่อว่าตรงนี้ร้อนว่าออกออกไป
ไปออกเหอะเฌอแตม
ออก
ร้อน
ร้อนเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เย็นเย็น
ไปไหน ไปข้างหน้าไปทางข้างหน้าเชื่อเราเขาต้องไปหาข้างหลัง
เออ เออ
ไปข้างหน้า
เพราะว่า เฮ้ยใช่มาแล้วเหรอจริงเปล่า
อยู่ตรงไหน อยู่ข้างไหน
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างไหนเห็นยัง อยู่ตรงไหน สไลเดอร์
อยู่ตรงสไลเดอร์เหรอ ไหน
เร็ว
เฮ้ยเจอแล้วสไลเดอร์ตรงนี้ ยังยัง
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นเห็นเห็นแล้ว
เฮ้ยหนี
เฮ้ยดีเดี๋ยวก่อนหยุด
เฮ้ยเฮ้ยทำไงดีอะ
เห็นเห็นเฮ้ยมาแล้วมาแล้วหนี หนีไปทางนี้แล้วหนีหนีหนี หนีหนีหนี หนี โดนโดน
เฮ้ยเจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ
ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
เรียนบอกแล้วเป็นนักกีฬาโรงเรียนวิ่งแปดยิง
โอ้โห
รู้ไหมแล้วติดถามทางมาตลอดเลยใครเจอเฌอแตมบ้างใครเจอเฌอแตมบ้างเขาชี้มาชี้มาชี้มาผมก็วิ่งหาเลยดิ วันหลังเธอจะเล่นเธอต้องใส่หน้ากากรู้ป่ะ
ปรากฏว่าโดนหาเจอ
หนูอยากแอบมั่ง
อ่าไปเดี๋ยวเราหาอ่าเรานับหนึ่ง
อยากแอบบ้างเหรอ นับหนึ่งถึงเท่าไหร่ครับ
หนึ่งถึงร้อย
โอ้ยร้อยเลยเหรอ
ร้อยเลย
ร้อยดิ
อ่ะร้อยร้อยโอเค
ดำขาวเออชื่อขาวผมทอง
มันแต่มาก
ทำไมนะฉันแต่ว่าเลยนะ
ดำขาวเสื้อขาวผมทอง
แล้วเอาเพิ่งมา
นะอ้อเดินเดินไม่ไหว
มาเก็บเก็บน้าอ้อเข้าทีมเรา ไม่ไหวแล้วอ้าวนี่คือเขาอะไรเริ่มเล่นไปแล้ว
ก็ไปซ่อนกันแล้ว
เดี๋ยวสินับก่อน
นับหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
เราเห็น
ตรงนี้เที่ยวรู้ที่เด็ด
เห็น ไหนตรงไหนตรงไหน
อ่ะที่ไหนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เขาเล่นด้วยกันมาตั้งนานแล้วไงเขารู้ทางหนีที่ไล่ดีเฌอแตมกับร้อยแก้วอ่ะนี่พอว่าต้องขึ้นไปที่สูงสูงใช่นั่นแหละ
เฮ้ยเอาขึ้นไปขึ้นไป
มองจากที่สูงสูง
ไป
เห็นเปล่า โอ้โห ต้องไปปีนหา เห็นเปล่าลูก
เห็นไหม
ฮะ
ไหวไหมนะไหวไหมนะ
อยู่ตรงนี้นะ
เจอยัง
เจอยัง เห็นไหม ตะโกนเรียกดิ
ฮัลโหลค่ะ
ร้อยแก้ว
ลอยแก้วค่ะ
พี่ร้อยแก้ว
จะยกเลิกกันแล้วเลยค่ะ
ยกเลิกฉันแต่บอกยกเลิก
เฌอแตมยกเลิกไหมคะ
ถ้าไม่ออกเราจะไปกินไอติมกันแล้วฟรีๆนะคะ จะมาหรือยังคะ
ให้ขึ้นไปหา มองเห็นยัง
เนี่ยถ้าจะขึ้นไปสูงๆไปขึ้นตรงนู้นสูงๆแล้วมองเดินรอบๆหาเจอ
ไปเร็วเฌอแตม
แป๊บนึงจะต้องหาทางลงก่อน
โอ้ยแม่คุณ
นั่นน่ะต้นไอติมอ่ะไป เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอ โอ๊ย
ไปนู่นแล้ว
หยุดก่อน
ไปนู่นแล้ว
ไปไหน
ไปสิก็ไปแล้วก็ไปหา
โอ้ย โอ้ยเด็กมันวิ่งกันเราวิ่งตามไม่ทัน
หยุดหยุดโอ้ยลอยแก้วยังไม่หยุดวิ่งเลย
โอ้ยอยู่นั่นไงนอนนอนสลบอยู่ตรงนั้น เอ้ยโป้งร้อยแก้ว โอ้ย
หายใจไม่ทัน
วิ่ง ลุงโย
โอ้โหมันใหญ่มาก
ลุงโยวิ่งตามกางเกงอ่ะจะหลุด จะหลุดหลายรอบแล้ว
ร้อยแก้วไปหลบ อยู่ในรูเล็กๆหายใจไม่ออก
ร้อน
วิ่งออกมาเจอเลย
เฌอแตมไปดูตรงที่สูงตรงนั้น
ไปหาเราใช่ไหม
เออ
ไปหาตรงที่สูงค่ะ
พี่อะเห็นน้องอ้อเห็นน้องอ้อลงวิ่งกระโปรงอยู่อยู่
เออ
นี่ไงไปเห็นไอ้ปลาทองผมด้วยเนี่ย เนี่ยตอนนี้ไม่มาเลย
เออ
น้องอ้ออยู่ไหนอีกแล้ว
แม่ไปแอบ
ร้านแกรนแกรนนะคะสวยแล้วก็สนุกมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากดูวิดีโอน้องลอยแก้วนะคะว่าไปซ่อนยังไงแล้วก็ไปหายังไงนะคะเดี๋ยวแม่ให้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะคลิกไปดูกันรับรองสนุกแน่นอนนะก็ถ้าเกิดใครอยากมาร้านแกรนแกรนนะคะแม่ก็จะให้รายละเอียดร้านไว้ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะเดี๋ยวแม่ไปเล่นกับเด็กๆต่อกันนะคะบ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ